ครับ สวัสดีพี่ๆนักเก็งกำไรทุกท่านนะครับเอ่อที่เราคุยกันต่อเนาะคุยกันต่อจากที่ส่งไว้ให้ใน ไลน์ แอดนะครับ ผมจะให้ดูสิ่งแรกเลยที่ผมจะให้ดูนะครับ ผมจะให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราดู time frame หนึ่งชั่วโมงก่อน ค่อยๆไป ราคาเห็นไหมครับ ตัวเส้น ห้าสิบ กับเส้น สองร้อย เนี่ย ตัดกันนะครับ ก็เกิดลักษณะของสัญญาณของ Dash Cross Dash Cross ก็คือสัญญาณที่จะมีการปรับตัวลงใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แต่ส่วน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ตัว ห้าสิบ กับ สองร้อย วันเนี่ยยังไม่ได้ตัดกันนะครับ ตัวนี้จะบ่งบอกถึงอะไร จะบ่งบอกถึงราคาอาจจะมีการปรับตัวย่อลงตัวลงไปได้อีก อันนี้คือสัญญาณที่หนึ่งนะครับ มาดูสัญญาณที่สอง สัญญาณที่สองที่เห็นบริเวณนี้ครับ ลักษณะของตลาดกระทิงที่เกิดใน time frame ย่อยที่เกิดเป็น hidden bullish divergence ใน time frame ย่อย ซึ่งราคาตัว point ตัว พายนะครับ ตัวตัวราคาเนี่ยครับ ตัวนี้กราฟเนี่ย เอ่อ เราเรียกว่า price ก็คือตัวสัญญาณของราคา ไม่สามารถที่จะขึ้นไปทำ high ใหม่ได้ แต่สัญญาณตัว oscillator บ่งบอกหรือที่มันเป็น indicator แต่ละคนก็อาจจะใช้ อาร์ เอส ไอ แต่ของผมใช้เป็น stochastic เนาะ ตัวสัญญาณที่เป็น indicator เนี่ย บ่งบอกถึง เห็นไหมครับ high ใหม่ ราคาอาจจะมีการปรับตัวย่อตัวลงไปได้นะครับ อันนี้คือพฤติกรรมของราคา ที่เกิดเป็นตัว hidden bullish divergence ถ้าราคาวันนี้สามารถไปยืนตรงนี้ได้ แล้วตัว indicator เป็นแบบนี้ แสดงว่าราคาตัวนี้เอ่อตัว divergence ตัวนี้ถูกทำลาย แต่ถ้าเรามามองกันแล้วเนี่ย ราคาเนี่ย ตัวของ indicator เนี่ย มันยืนเหนือ แปดสิบ เข้าโซนของ แปด เข้าโซนของ เก้าสิบ ก็คือ overbought ที่มีแรงซื้อมากจนเกินไป อาจจะมีแรงขายกลับมาอย่างฉับพลันนะครับ ผนวกกับตัว ตัวราคาที่มันเป็น เป็น price ครับ price ที่มันเป็นโซนของราคาเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะทำ high ใหม่ได้ ราคาก็อาจจะมีการปรับตัวย่อตัวลงไปได้ อันนี้คือลักษณะที่หนึ่งของ Hidden Bullish Divergence พอมาดู time frame ที่มันเป็น time frame day ที่ผมส่งให้เมื่อกี้นะครับ ตัวกรอบนี้ เห็นไหมครับ ลักษณะเกิด Hidden เหมือนกัน แต่ Hidden Bullish Divergence เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะต่างกันจาก Time Frame หนึ่งชั่วโมง เพราะตัว Indicator เนี่ยทำ low ใหม่นะครับ ส่วนตัวราคาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำ low ตรงนี้ได้ ก็จะทำให้ราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปตามโมเมนตัมเก่าของราคาได้ แต่กลับกัน ถ้าวันนี้ราคาลงมาบริเวณนี้นะครับ แล้วตัว indicator เนี่ยอยู่ตรงนี้และมีการปรับตัวขึ้นไป แล้วราคามีการปรับตัวขึ้นไป แสดงว่าตัว Divergence ที่เป็น Hidden Bullish Divergence ตัวนี้ที่จะมีการปรับตัวขึ้นไปได้เนี่ยถูกทำลายนะครับ แล้วเราจะมารอสัญญาณอะไร ถ้าถูกทำลายแล้ว เราจะรอสัญญาณการยืนยันของตัวเส้น ห้าสิบ กับเส้น สองร้อย นะครับ ที่มันเป็น dash cross ครับ dash cross ที่สัญญาณ dash cross ที่ผมส่งไปเนาะ เส้น ห้าสิบ กับเส้น สองร้อย ตัดกันเนี่ย ก็จะเกิดสัญญาณ dash cross พอเกิดสัญญาณ dash cross เนี่ย จะเป็นการลงต่อของราคานะครับ อันนี้คือการยืนยันอีกทีหนึ่ง เราก็จะมามองตัวพวกนี้ประกอบไปด้วย จากอะไร จากลักษณะของราคาเนี่ย จะเป็นการเริ่มเทรดยากละ เห็นไหมครับ จากเมื่อวานเลย เมื่อวานเนี่ย อันนี้ต่อเนื่องเนาะ ต่อเนื่องเลย จากเมื่อวานเนี่ย ราคาเนี่ย จากโซนนี้ที่มันลงมาจากเมื่อวันพุธ ถูกไหมครับ ราคาลงมาเนี่ย จากโซนเนี้ย โซนเนี้ยลงมาเนี่ย เห็นไหมครับ ราคาขึ้นไปแค่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก การ rebound ที่แบบ ถือว่าไม่ rebound ดีกว่า <laughs> แบบนี้ครับ แล้วก็มีการปรับตัวลงไป แล้วก็ของผมก็จะมา stop loss ตรงแนวราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้า ที่ผมแจ้งไปนะครับ เพราะอะไรเหตุผลที่ผมตัดขาดทุนตรงนี้เลย ทั้งๆที่มีไม้หนึ่ง ไม้สอง เนี่ยบริเวณเนี้ยไม้หนึ่งไม้สองไม้สามเนี่ยอยู่ในโซนนี้เลย แล้วราคามีการดีดขึ้นไปเนี่ย ผมมีกำไรแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ได้ปิดขาดทุน เพราะผมก็ยังคาดการณ์ว่าราคาเนี่ย อย่างน้อยๆ ถ้าลงสวยๆเนี่ยสักสามสองเนี่ย กลับไปทดสอบก่อนที่จะลง จะเป็นการลงที่สมบูรณ์แบบและสวยมาก แต่พอมันไม่เป็นตามที่เราวิเคราะห์และคาดการณ์ไว้เนี่ย แต่ละปัจจัยต่างๆเนี่ย มันก็มาชน stop loss ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ตัดขาดทุนไป เพราะปัจจัยที่สองก็คือผมตั้งตัว ตัวออเดอร์ที่มันเป็น เป็นตัว run order ครับ อีกพอร์ตหนึ่งผมวาง pending ไว้ตรงที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสาม ที่เป็น sell stop ตัวนั้นอะ ลงมา ชนแล้วขึ้นไปไม้ไม้ตัวที่ sell stop เนี่ยมันมีการติดลบ แต่ตัวไม้ sell stop เนี่ยจะเป็นการยืนยันว่าราคาอาจจะมีการปรับตัวลงไปต่อได้ แล้วราคาก็มีการปรับตัวลงไปต่อได้ ครับอีกประมาณอีก เท่าไหร่เมื่อวานก็ เกือบเกือบ เจ็ดร้อยจุดเจ็ดเหรียญนะครับเกือบประมาณเกือบเจ็ดเหรียญก็อยู่ประมาณนั้น ก็มันเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเหรียญหกเจ็ดเหรียญก็อยู่ประมาณนั้นนะครับ ก็ก็ถือว่า ก็ยังพอทำกำไรได้ในส่วนของไม้ run order ส่วนไม้ run order ที่ผมทิ้งไปนะครับ ทิ้งไปเมื่อวานก็จะเป็นไม้ตัวสี่สองผมวางสี่สองไว้ไม้แรกห้าศูนย์ไว้ไม้สอง ติดตรงนี้ เมื่อวานเนี่ยผมมาปิดกำไรก่อนตรงนี้ เพราะคาดการณ์ว่าราคาอาจจะมีการขึ้นไปทดสอบตรงแนวต้านที่มัน มีการหลุดลงมาได้ ผมเลยปิดกำไรกำไว้ก่อนตามที่แจ้งไปเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้ว กลายเป็นการ ขายหมูไปเรียบร้อยหนึ่งไม้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเรายังกำกำไรแล้ว แล้วเมื่อวานตัวพอร์ตที่เป็นพอร์ตรายวัน ที่มาเทรดกันกับพี่ๆ ตัวนี้ก็จะติดลบไป บวกลบคูณหารแล้วก็ เจ็บตัวนิดหน่อย ถามว่าเจ็บตัวไหมต้องยอมรับครับว่าเจ็บตัว แต่ถามว่าเจ็บตัวเยอะไหม ถ้าวางกลยุทธ์ไว้แล้ว ก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเมื่อวัน เมื่อวันเอ่อ วันพุธเนาะวันพุธเราก็ยังพอมีกำไรมาบ้างนะครับ ส่วนเมื่อวานเนี่ยขาดทุนไปบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ขาดทุนต้องยอมรับว่าขาดทุน แล้วยอมตัดอย่าฝืน เพื่อเอาใหม่และตั้งหลักใหม่แบบนี้ครับ ผมว่า เล่นทุกกลยุทธ์อะครับ วางแบบนี้เราจะไม่ชนะเสมอไป ไม่ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป ไอ้ที่ว่า โชว์ว่าพอร์ตฟ้าทุกวัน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 เนี่ย ไม่มีหรอกครับ ที่ชนะตลาดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ทีนี้เราก็มาวางดูว่ากลยุทธ์วันนี้ เราจะเล่นกันยังไงนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลย ให้ดูว่าตัวที่ผมบอกไปใน time frame หนึ่งชั่วโมง มันเกิด hidden bullish divergence อ่าพอ time frame day มันก็เป็น hidden เหมือนกัน divergence เหมือนกัน แต่ divergence กันคนละทาง เห็นไหมครับ เราเทรด time frame หนึ่งชั่วโมง เราเทรด time frame ย่อย เราเทรด ระยะสั้น เราดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงที่มันเกิด hidden ราคาจะมีการปรับตัวย่อลงไปได้ เห็นไหมครับ และทีนี้เนี่ยผนวกกับ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมา เห็นไหมครับ Dash cross สัญญาณ dash cross ที่ตัว ห้าสิบ วันกับ สองร้อย วันเนี่ยตัดกันแบบนี้ครับ แล้วก็มามามาประมวลผลแบบนี้ ถามว่าวันนี้เนี่ย จะเล่นยังไง อ่ะ มาพูดถึงกลยุทธ์ในการเล่นวันนี้เลยนะครับ buy เอ้ย sell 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 หนึ่งแปดศูนย์ห้า หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดสองศูนย์ พิจารณาเข้าหน้า sell นะครับ ส่วนหน้า buy หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่เป็นแนวต้านนรก ราคามีเบรกขึ้นไปแล้วกลับลงมาทดสอบ ไม่สามารถหลุดลงไปได้ ราคากลับไปยืนเหนือราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะพิจารณาเล่นฝั่ง buy ตรงนี้ แต่จุด stop loss หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เห็นไหมครับ ก็ประมาณ ตีกลมก็ ห้าร้อย จุดถึง หกร้อย จุด ห้า เหรียญถึง หก เหรียญ ให้ยอมนะครับ ถ้าลงมาตรงนี้ หลุดเส้นนี้อาจจะมีการลงไปต่อได้ แต่ผมก็ยังเชื่อว่าตัวแนวรับตรงนี้ก็ยังเป็นแนวรับสำคัญที่สามารถที่จะพิจารณาเล่นบาย ขึ้นไปปิดกำไร ย่อลงมาขึ้นไปปิดกำไร แล้วให้พิจารณา sell ตรงนี้ sell ตรงนี้ sell ตรงนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งในกลุ่มนะครับ ให้มาดูว่าตัวราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด กรอบเหลืองในในกลุ่มผมเขียนไว้ เก้าสิบเจ็ด เนาะ ก็ก็ขอไปแก้ไขนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้มาดูว่าตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นมาดู time frame สี่ชั่วโมง เห็นไหมครับ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ทดสอบหนึ่งครั้ง ลงมา ทดสอบหนึ่งครั้ง ทดสอบหนึ่งครั้ง แล้ว เห็นไหมครับ แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบห้า เห็นไหมครับ เนี่ย อ่ะ ดูก่อนว่ามันเป็นต้านนรกยังไง ก่อนหน้านั้นนะครับ ราคาที่ปรับตัวลงมาจากตรงนี้ อ่ะ เจอแนวต้านตรงนี้ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ทิ้งสั้นๆ ขึ้นไปทดสอบ ทิ้งสั้นๆ ขึ้นไปทดสอบ ทิ้ง เห็นไหมครับ ต้านนรกไหมครับ อ่ะ แล้วมีการฟอร์มตัวขึ้นไป ทดสอบครั้งที่สี่ สามารถยืนได้ ราคาไป หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม อ่ะ ต่อเนื่องเลย นะครับ ราคาไป หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ตรงนี้ อ่ะ ย่อตัวลงมา เป็นแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ที่เป็นแนวต้านนรกเก่าเมื่อกี้ ทดสอบ สี่ ครั้ง ทดสอบ สาม ครั้ง ครั้งที่สี่ถึงผ่านไปได้ เห็นไหมครับ แล้วก็มีการทดสอบลงมา ทดสอบ ทดสอบ นะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปบริเวณนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็มีการกลับลงมาเลย ให้เทียบกันว่าการขึ้นในครั้งนี้ กี่วัน เห็นไหมครับ แล้วลง ไม่ต้องถามครับ สองวัน ครับ ขึ้นเนี่ย สามสัปดาห์ ลง สองวัน การเล่นทองคำ บายขึ้นไปสะสมมีกำไรขาย แล้วเราค่อยไปรอดักขายในราคาที่มันเหมาะสม เห็นไหมครับ ผมก็ได้ราคาตรงนี้ อ่ะ ถามว่าลงมาถึงตรงเนี้ย พอใจหรือยัง ยังครับ ยังยืนยันคำเดิม หนึ่งหมื่น จุดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เป้ากำไรแรกที่ผมจะต้องเก็บ เห็นไหมครับ ก็เหมือนที่จะบอกทุกๆครั้งไป ว่าปีแรกของปีเนี่ย ต้นปีเนี่ย ขอเลย หนึ่งหมื่น จุดก่อนครับ ตอนนี้ก็มาได้เกือบครึ่งทางละนะฮะ ครึ่งทางละก็ ห้าพัน กว่าจุดละ ก็เหลืออีก ห้าพัน กว่าจุดนะครับ นะครับ ไม่ได้มองว่ากำไรเนี่ยมันมองอยู่แล้วครับ แต่มองว่าเทคนิคและแผนกลยุทธ์ที่เราวางไว้เนี่ย มันจะสอดคล้องกับที่เราตั้งเป้าไว้หรือเปล่า มันเลยกลายเป็นความสนุกและความท้าทายในการเล่นนะครับ ไม่ได้เล่นคาดหวังว่าจะได้กำไรอย่างเดียว ไอ้ตัวนั้นนะครับ ทุกคนน่ะมันเป็นปัจจัยที่อยากได้อยู่แล้ว เรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ย แต่สิ่งองค์ประกอบพวกนี้ครับ มันจะเป็นแรงจูงใจให้เรามี มีเขาเรียกว่าเหมือน เหมือนมีความหวังอะครับ เหมือนเราไปโรงเรียนเนี่ยครับ สมัยก่อนเนาะ อันนี้ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึง เหมือนไปโรงเรียนนะครับ ไปโรงเรียนเรียนหนังสือปกติทั่วไป น่าเบื่อ แต่พอเรามีแฟน หรือมีคนที่เราอยากจะไปเจอทุกวันทุกวันที่โรงเรียนเนี่ย มันจะเป็นแรงดึงดูด ให้เราอยากไปโรงเรียนทุกวันทุกวันทุกวัน เห็นไหมครับ ทั้งที่หน้าที่หลักของเราเราต้องไปโรงเรียนอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ถูก แต่บางทีก็ไปแล้วมันเบื่อ อยากโดดเรียนบ้าง อยากอะไรบ้าง นู่นนี่นั่นบ้าง แต่พอเรามีแบบ เฮ้ย คนที่เราแอบชอบ แล้วแบบอยากไปเจอทุกวัน พอได้คุยกับเขาแล้วมันมีความสุข การเรียนหนังสือมันก็เริ่มดีขึ้น เราก็ไม่อยากจะโดดเรียนละ เราก็อยากอยู่กับเขาละ แบบนี้ครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันกับการเทรดกราฟเลยครับ เหมือนกันเลย กราฟเนี่ย เราเทรดเนี่ย เราต้องการกำไร ถูกไหมครับ อันนี้นะปฏิเสธไม่ได้ มันเป็นหน้าที่อยู่ละ เพราะว่าเราเข้ามาเราเก็งกำไรเราลงทุน แต่สิ่งอะไรที่จะดึงดูดจูงใจพวกคุณให้ทำแบบมีความสุขได้ครับ ก็คือเนี่ยแหละครับ แผนและแนวทางกลยุทธ์พวกนี้ที่วางไว้พวกนี้ ถ้ามันใช่ มันโดน มันเข้าใจ มันตรงแผนเนี่ย มันก็จะมีความสุข แต่ถ้ามันผิดทางก็ไม่เป็นไรครับ เฟลบ้าง อะไรบ้าง ยอมตัดขาดทุนไป แบบนี้ครับ คือ อยากให้ดูประมาณนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะส่งให้ใน ตัวของ แอดไลน์แอดนะครับ ไลน์แอดอีกทีหนึ่งว่าเราจะพิจารณาการเล่นแบบไหนดีนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ ให้เลย แล้วก็ส่วนเมื่อวานเนี่ยต้อง ต้อง ต้องออกตัวขอโทษเลยจริงๆครับ เพราะว่าจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจ อยากจะให้มันเกิดลักษณะของการแบบ แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ผมออกแผนผมจะพูดทุกครั้งเลยว่าสิ่งที่ผมทำ ที่ผมให้คือผมเล่นจริงๆ และให้พี่ๆไปต่อยอด แล้ว ทำกำไรต่อไปอีกจากของผม นะครับ แล้ว ถามว่า ผิดทางเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะครับ แต่เราต้องมากลับมาย้อนดูตัวเองว่าที่ผิดทางเนี่ยคุณไม่ละเอียดตรงไหน คุณลืมจุดตรงไหนหรือเปล่า คุณลืมวัดตัว หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก หรือเปล่า ว่ามันเป็นอะไร มันถึงได้ rebound แค่นั้น คุณก็จะมองแค่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ให้มันยืนได้ไป หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ถ้ายืนได้ไป หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง เลยลืมขาดลืมดูอะไรหรือเปล่า คิดแต่มองว่ามันเกิด divergence มันเกิด divergence และถ้าเกิด divergence มันโดนทำลาย ต่อไปมันจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อผิดพลาดแบบนี้ครับ ผมก็ต้องมากลับมาดูตัวเองว่า ไม่ละเอียดตรงไหนหรือเปล่า ผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า แบบนี้ครับ เพราะว่ามันก็คือทั้งอาชีพด้วย ทั้งเป็น รายได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไหนจะเป็นความดูแลรับผิดชอบ ในกลุ่มที่พี่ๆแต่ละท่านเข้ามาด้วย แบบนี้ครับ ก็ ยังไงก็เดี๋ยววันนี้เราว่ากันใหม่นะครับ ถ้ามันไม่มีโอกาสเล่นหรือยังไง ปล่อยมันเลยก็ได้ครับ ไปเล่นสัปดาห์หน้า แบบนี้อีกทีนึง แล้วเราค่อยมาว่ากัน เพราะว่าสัปดาห์หน้าก็จะเป็น non-farm เนาะ non-farm แล้วก็ มีข่าวหลายๆตัวด้วย ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ราคาก็อาจจะยังไม่ลงเลย อาจจะมี rebound ขึ้นมาให้เราได้เก็บของบ้าง นะครับ ส่วน พี่ๆท่านไหนที่มีของหรือถือ run มาตั้งแต่ที่ผมให้ไว้เนี่ย ทนถือนานๆครับ ถือไปพร้อมกันกับผม อาจจะ ได้ไม่ถึงห้าสิบเหมือนผม จะได้ถือไปก่อนครับ ถือไปก่อน ถือยาวๆเลย ถือยาวๆ อ่า เราจะไปปิดกันอีกทีก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า สามสิบห้า ยี่สิบ อาจจะเห็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ได้ อันนั้นก็คาดหวัง อนาคตเรายังไม่เพิ่งพูดถึงอนาคตนะครับ ราคาอนาคตเรา เรา เรา เราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตมันจะไปยังไง อาจวันนี้พรุ่งนี้อาจจะมีการเข้าแทรกแซงของสหรัฐอเมริกากับยูเครนรัสเซียบวกกัน ยิงกันสักลูกสองลูก ราคาอาจจะขึ้นไปได้ อาจจะมีเงินเฟ้อ คาดการณ์นอกตารางออกมาที่มันสูงขึ้น เพื่อกดดันเฟดให้ปรับอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นอ่ะ ทองคำก็อาจจะขึ้นไปอีกได้ เห็นไหมครับ แบบนี้เลย เรายังไม่แน่นอนหรอกครับว่า เจ้าเขาจะคิดอะไรกันบ้างแล้วเขาจะเล่นกลยุทธ์อะไรบ้าง เราก็ต้องเตรียมแผนรับมือโดยการวาง stop loss ที่มันชัดเจนนะครับ แบบนี้เลยแบบนี้เลย เดี๋ยวยังไงเรามาว่ากันอีกทีนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ